คุณผู้ชมคะเราทุกคนน่าจะได้ยินชื่อของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กันเป็นอย่างดีนะคะเป็นคณะหนึ่งที่มีชื่อเสียงมายาวนานคะแนนสูงทีเดียวค่ะและรวมถึงเด็กจำนวนไม่น้อยขวนขวายต้องการมาเรียนในคณะแห่งนี้ แต่ว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะเกิดข่าวที่เป็นแง่ลบจริงๆกับคณะนี้นะคะเพราะว่ามีการพาดหัวในแวดวงการศึกษาอย่างรุนแรงขนาดที่ว่าการสรรหาคณบดีคนใหม่ล่าสุดมีความวุ่นวายเกิดขึ้นและวุ่นวายขนาดที่ว่ามีการฉีกผลโหวตทีเดียวค่ะความสั่นคลอนที่เกิดขึ้นนี้มีรายละเอียดที่มาที่ไปอย่างไรและข่าวที่ว่านี้ถึงกับจะสั่นคลอนกับความน่าเชื่อถือของคณะแห่งนี้หรือไม่นะคะเราจะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณนพจักรอัตนนท์ค่ะ
ผมขอยกตัวอย่างค่าเล่าเรียนของนักศึกษาโครงการ MIM คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ค่าเทอมจะตกอยู่ที่ปีละ 260,000 บาท ค่าเล่าเรียนกว่าจะสำเร็จการศึกษาจะอยู่สูงถึง 520,000 บาท เม็ดเงินมหาศาลที่หมุนเวียนอยู่ในคณะแบบนี้อาจจะเป็นหนึ่งในหลายๆปัจจัยที่ทำให้ใครหลายๆคนอยากจะมาดำรงตำแหน่งคณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แห่งนี้ครับ นอกจากโครงการ MIM แล้ว โครงการพิเศษทั้งหมด 12 โครงการที่สามารถสร้างรายได้ด้วยตนเองผ่านเงินค่าเทอมมหาศาลเริ่มต้นตั้งแต่ปีละ 100,000 บาทไปจนถึงกว่าปีละ 260,000 บาทซึ่งนี่คือค่าเทอมต่อหนึ่งนักศึกษาเท่านั้นแต่ว่าจำนวนนักศึกษาในโครงการพิเศษเหล่านี้มีมากถึง 1,500 คน ถ้านับรวมไปถึงนักศึกษาในภาคปกติก็จะมีมากกว่า 4,200 คน ตำแหน่งคณบดียังมีมนต์เสน่ห์อีกหลายอย่างครับเช่นเรื่องของผลประโยชน์ที่คนในตำแหน่งจะได้รับทั้งทางตรงอย่างเรื่องของเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งที่แต่ละปีอาจจะมากถึง1 ล้านบาท และทางอ้อมเช่นการสร้างเครือข่ายจากการได้รับเกียรติในแวดวงวิชาการและธุรกิจหรืออำนาจในการลงคะแนนเสียงในกรรมการบริหารมหาวิทยาลัย ซึ่งทั้งหมดนี้จะมากจะน้อยจะมาอย่างถูกต้องหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับจริยธรรมของคณบดีแต่ละคน ความหอมหวนของผลประโยชน์เหล่านี้อาจจะเป็นหนึ่งในแรงจูงใจที่ทำให้การแข่งแย่งตำแหน่งคณบดีพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมีสูงจนในการสรรหาครั้งล่าสุดได้มีข่าวในด้านลบออกมา ข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์พาดหัวว่าการเฟ้นหาคณบดีบัญชีธรรมศาสตร์วุ่น ประธานสรรหาฉีกผลโหวตลับ กลายเป็นข่าวที่สร้างความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการการสรรหาผู้บริหารของคณะในครั้งนี้ครับ ย้อนไปหลังจากวาระของรองศาสตราจารย์ดร.กุลภัทราศิโรดม คณบดีบัญชีธรรมศาสตร์คนก่อน ใกล้หมดวาระลง ก็ได้เริ่มมีการเสนอชื่อ คนที่จะเข้ามาเป็นคณบดีคนต่อไป3รายชื่อสุดท้ายที่ถูกพิจารณาได้แก่ศาสตราจารย์ดร.พรชัยชุนหจินดา ศาสตราจารย์ดร.ศิริลักษณ์โรจนกิจอำนวย และรองศาสตราจารย์ดร.พิภพอุดร ทั้ง3คนเข้าสู่สนามแข่งขันด้วยกฎและกระบวนการที่ทางคณะมี ในการหยั่งเสียงของประชาคม ปรากฏว่าอาจารย์พรชัยชุนหจินดา ได้คะแนนเสียงมากที่สุด โดยได้คะแนนจากอาจารย์ 62 เสียง จากเจ้าหน้าที่ 71 เสียง และจากนักศึกษา 582 เสียง รวมเป็น 715 เสียง อาจารย์พิภพอุดร ได้คะแนนรองลงมาที่ 451 เสียง แบ่งเป็นอาจารย์ 17 เสียง เจ้าหน้าที่ 15 เสียง และนักศึกษา 419 เสียง และอาจารย์ศิริรักษ์โรจนกิจอำนวย คณบดีที่ได้รับเลือก กลับได้คะแนนเสียงน้อยที่สุด โดยได้ไป 172 เสียง แบ่งเป็นอาจารย์ 23 เสียง เจ้าหน้าที่ 38 เสียง และนักศึกษา 111 เสียงเท่านั้น ซึ่งหลังจากการหยั่งเสียง อาจารย์พิภพอุดร ได้ถอนตัวจากการแข่งขันไป คำถามที่หลายคนสงสัย คือทำไมคนที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุด กลับไม่ได้รับเลือกเป็นคณบดีในทันที ตามกระบวนการการคัดเลือกคณบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คะแนนการหยั่งเสียงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการสรรหาเท่านั้น แต่สุดท้ายสภามหาวิทยาลัยจะเป็นผู้เลือกคณบดี
มาถึงตอนนี้ปุ๊บเราก็มาดูกันแล้วว่า กรรมการสรรหาเราจะเสนอกี่ชื่อ
ครับ
ค่ะ ในขณะที่ก็มีการอภิปรายกันว่าเนี่ยนะเนื่องจากว่าถ้ามี5เราก็น่าจะกลั่นกรองเหลือ3เพราะหน้าที่กรรมการสรรหาคือกลั่นกรองนะคะ ถ้ามี5ก็น่าจะคัดเหลือ3ใช่ไหมคะถ้ามี3ก็น่าจะคัดเหลือ2แต่ที่มี2เนี่ย คำถามก็ว่าเราควรจะคัดให้เหลือแค่1ไหมค่ะคือกลั่นกรองอ่ะในบรรดาสองท่านเนี้ยค่ะคนไหนเหมาะสมที่สุด ค่ะมันก็คือเริ่มต้นที่ประเด็นนี้แหละค่ะว่าจะเสนอ2หรือจะเสนอ1ค่ะ แล้วมันไม่ลงตัว
การฉีกบัตรลงคะแนนเกิดขึ้นในขั้นตอนการประชุมของคณะสรรหานี้ครับ ซึ่งเดิมความเห็นส่วนมากในที่ประชุม จะโหวตให้เสนอชื่ออาจารย์พรชัยเพียงแค่ชื่อเดียว ด้วยคะแนน 6-3 แต่ก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้ นำไปสู่การลงคะแนนลับ โดยประธานบอกว่าจะเป็นผู้นับคะแนนเอง ซึ่งการฉีกบัตรโดยประธานสรรหาเกิดขึ้นตรงนี้ และสุดท้ายประธานสรรหายังคงยืนยันให้เสนอชื่อทั้งสองคน โดยไม่มีการประกาศคะแนนที่สมาชิกทั้ง 9 ได้ลงเสียงไป หลังจากนั้นกรรมการสรรหารายหนึ่งได้รวบรวมเศษกระดาษรวมคะแนนที่ถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆและนำมาเรียงต่อกัน ทำให้เห็นว่าผู้เสนอให้อาจารย์พรชัยเป็นคณบดีมีมากกว่าอาจารย์ศิริลักษณ์ด้วยคะแนน7-2 เสียง แต่ประธานสรรหาได้ประกาศว่าจะเสนอชื่อทั้งสองคนไปให้สภามหาวิทยาลัยพิจารณา ซึ่งหนึ่งในอดีตนักศึกษาได้ให้ความเห็นว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็แปลว่าคะแนนเสียงที่ได้ให้ไป แทบจะไม่มีความหมายเลย
กับผลที่ว่าสภาเลือกออกมาแบบนี้ผมเชื่อว่า มันดูขัดกับความเป็นธรรมศาสตร์ไปหน่อยครับเพราะว่าธรรมศาสตร์เราเองก็ฟังเสียงของทุกคนแต่แบบนี้เหมือนเขาไม่ฟังใครเขาฟังตัว สภาอย่างเดียว
ครับผมแต่ว่าก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่แย้งว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ผิดอะไร มันก็อยู่ในกฎระเบียบว่าสภามีสิทธิ์ที่จะเลือกใครก็ได้ที่คณะกรรมการสรรหาเสนอชื่อไป
ใช่ ฮะ ผมมองว่าเหมือนกับว่าสภาพยายาม เหมือนกับว่าพยายามจะให้เป็นเคสตัวอย่างครับว่ากรณีต่อไปถึงแม้ว่าคุณจะ เลือกมายังไงแต่ถ้าสภาไม่เห็นด้วย มันก็คือไม่เห็นด้วยแต่แบบนี้ผมมองว่ามันเหมือนกับขัดกับคำว่าธรรมศาสตร์และการเมืองอย่างชัดเจนเลยเพราะว่า อย่างเห็นสมัย ตั้งแต่ยุคที่ธรรมศาสตร์รุ่งเรืองเรื่องการเมืองเนี่ยครับมีบทบาทเนี่ยก็เห็นว่าเมื่อสภาไม่ฟังเสียงนักศึกษาก็ออกมา แล้วในเมื่อคุณเคยต่อสู้เมื่อเรื่องนั้นมาแล้วแต่คุณกลับมาทำอย่างเงี้ย มันก็ดู ไม่ใช่ธรรมศาสตร์นะผมก็รู้สึกเสียใจกับความเป็นธรรมศาสตร์ในเรื่องนี้มากๆ
เอกสารนโยบายที่ถูกนำเสนอต่อประชาคมธรรมศาสตร์นี้ แสดงถึงอีกหนึ่งความด่างพร้อยของการเลือกคณบดีในครั้งนี้ โดยถ้าดูไปที่นโยบายของอาจารย์ศิริลักษณ์จะเห็นว่าไปคล้ายคลึงกับนโยบายของอาจารย์พิภพหลายข้อ เช่นแนวนโยบาย TBS Partnership Agenda นโยบาย TBS Accreditation Agenda หรือว่านโยบาย TBS Social Engagement Agenda ซึ่งทั้งหมด ไม่มีอยู่ในเอกสารนโยบายของอาจารย์ศิริลักษณ์ในช่วงแรกๆของการเสนอตัวเข้าชิง แต่โผล่มาหลังจากที่อาจารย์พิภพถอนตัวจากการแข่งขันไปแล้ว
แคนดิเดตเนี่ยเขา มีการลอก นโยบายมา ซึ่งตัวผมเองเนี่ย ผมเองก็ไม่อาจจะไปหาข้อมูลมาได้ขนาดนั้นแต่ด้วยความที่ว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้สิทธิ์ แต่ในเมื่อคุณจะมาขึ้นเป็นผู้นำของผมหรืออดีตของผมเนี่ยแต่คุณไม่มีความ เขาเรียกว่าอะไรสง่างามเหรอ แล้วคณะเราเป็นคณะระดับประเทศระดับผู้นำเพิ่งได้รับมาตรฐานอะไรมาระดับยุโรป แต่คุณจะมาทำอย่างนี้โดยไม่ตอบข้อข้องใจคุณจะบอกว่าคุณไม่ตอบในสภา อ้าวแล้วคนที่เสนอชื่อคุณมาคุณไม่ให้เกียรติเขาเลยเหรอคุณจะไม่บอกเขาเลยเหรอ คุณจะมานำเขาแต่คุณไม่ตอบอะไรเขาเลยอย่างเงี้ยมัน ก็ดูไม่ดีครับ
อืม
แล้วก็เรื่องถ้าผมมองเรื่องความซื่อสัตย์นี่มันก็ดูขัด เพราะว่า อย่างญี่ปุ่นเนี่ยครับ นักการเมืองเวลาเขามีข้อสงสัยเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่เขาจะลาออก แต่ด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะนักการเมืองไทยหรือธรรมศาสตร์เราใกล้ชิดกับการเมืองไทยมากเกินไปอาจจะติดนิสัยมาไม่รอศาลชี้คุณก็ไม่ยอมลงสักทีประมาณนี้
อาจารย์รุตครับในฐานะที่อาจารย์เป็นกรรมการสรรหาที่อยู่ในเหตุการณ์ในการ เลือกคณบดีมาครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยอาจารย์มองว่ามันมีอะไรที่ผิดเพี้ยนบ้างครับ
โอเคคงต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าคณะกรรมการสรรหาเองก็ได้ดำเนินการตามระเบียบนะครับของการสรรหาซึ่งเป็นระเบียบของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งก็ได้มีการวางระบบเอาไว้ว่า ถ้าเผื่อไม่สามารถตกลงกันได้กระบวนการจะต้องเป็นนะครับอย่างไรงั้นทุกอย่างเนี่ยก็ดำเนินการนะครับตามกระบวนการของตัวระเบียบตรงนี้งั้นถ้าเผื่อถามว่ามัน ผิดเพี้ยนนะครับจากตัวระเบียบมัน ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของการนำเสนอชื่อ นะครับนำเสนอชื่อเข้าไปที่สภามหาวิทยาลัย แล้วก็บทสรุปคือสภามหาวิทยาลัยก็เลือกบุคคลที่เขาคิดว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดซึ่งก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตาม สิ่งที่ประชาคมอยากจะได้นะครับแต่ว่าถ้าถามถึงขั้นตอนกระบวนการทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบหมดนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราไม่ทำแบบนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหา มากกว่านี้นะครับ
จาก กระบวนการทั้งหมดนะครับถ้าเกิดย้อนกลับไป
ค่ะ
ในการเลือกคณบดีหรือว่าเป็นสมัยถ้าเกิดย้อนกลับไปเป็นสมัยก่อนหน้านี้หรือว่าเป็นคณะอื่นๆหรือว่ามหาวิทยาลัยอื่นๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้มันตามธรรมเนียมแล้วมันควรจะจบลงแบบไหนครับมันจะมีความวุ่นวายแบบนี้
ค่ะ
กับทุกคณะเลยไหมครับ
อื มค่ะ3-4 ครั้งก่อนหน้านี้ก็คือก็ยังต้องฟังเสียงประชาคมค่ะแล้วก็ยังต้องแต่ก็ในท้ายที่สุดก็อย่างการอย่างเงี้ยก็คือมันนำเสนอในสภามหาวิทยาลัยค่ะแต่ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าในท้ายที่สุดแล้วเสียงสุดท้ายคือสภามหาวิทยาลัยเป็นผู้ตัดสินเพราะฉะนั้นเราต้องเคารพเรื่องณจุดนี้ค่ะค่ะ
ครับ อืม อืม
เราดำเนินการแบบนี้มาโดยตลอดค่ะแต่ถ้าเกิดว่าชนะขาดอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ใช่ไหมคะว่าที่คณบดีค่ะถ้าเสียงท่านน้อยอย่างเงี้ยค่ะบางท่านก็ถอนตัวใช่ไหมคะค่ะ
อืม ครับ
แต่ทีนี้บางท่านก็คือถ้าเกิด ยังมั่นใจอยู่อย่างเงี้ยค่ะเสียงไม่ต่างกันมากค่ะเขาก็โอเคค่ะคณะกรรมการสรรหาก็จะเสนอมา2ชื่อแบบนี้ค่ะ
อืมอืม
อันนี้คือตั้งแต่ในอดีตค่ะแต่ในท้ายที่สุดก็คือส่วนใหญ่แล้วถ้าถามแล้วก็
อืม
สภามหาวิทยาลัยจะฟังเสียงกรรมการสรรหากับฟังเสียงของประชาคมค่ะ
อืม นอกจากแรงจูงใจในเรื่องของตำแหน่งแล้ว ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกคณบดี ก็อาจจะมาจากสภามหาวิทยาลัยด้วยเช่นกัน โดยมีการตั้งข้อสงสัยว่า อาจจะมีความพยายามในการผลักดันตัวแทนคนใดคนหนึ่ง เพื่อสืบต่ออำนาจ และเป็นการวางคนใกล้ชิดในโครงสร้าง เพื่อให้ง่ายต่อการกระทำการใดๆต่อไปก็ได้ โดยเฉพาะเรื่องของการโหวตการใช้จ่ายงบประมาณ ที่ถ้ามีพวกพ้องของตนเองอยู่มาก ก็จะมีโอกาสผ่านงบได้ง่ายกว่า นี่คือรายชื่อของกรรมการสภามหาวิทยาลัย ที่รวมไปถึงอธิการบดีดร.สมคิดเลิศไพฑูรย์และอดีตคณบดีพาณิชยศาสตร์และการบัญชี เกษณีวิทูลชาติ รายชื่อเหล่านี้คือกลุ่มคนที่ตัดสินใจ เลือกอาจารย์ศิริลักษณ์มาเป็นคณบดีคนใหม่ ท่ามกลางคำครหาของประชาคมธรรมศาสตร์ กับคำถามว่า ทำไม สภามหาวิทยาลัยถึงได้เลือกแคนดิเดตที่มีคะแนนจากการหยั่งเสียงน้อยกว่า มาเป็นคณบดี
คงประมาณ3 โมงนะคะ
อธิการอยู่
อธิการไม่อยู่ค่ะอยู่ต่างประเทศค่ะ
ต่างประเทศ ผมได้พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์อธิการบดีดร.สมคิดเลิศไพฑูรย์แต่ท่านอธิการปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศ
3 โมงใช่ไหม ได้จะขอสัมภาษณ์
ทางด้านอาจารย์ศิริรักษ์คณบดีคนใหม่ ก็ได้ให้ความเห็นว่า ขั้นตอนทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการที่ควรจะเป็น
จากวันที่ ของอาจารย์หมดเลย
ส่วนข้อกล่าวหาเรื่องของการลอกนโยบาย อาจารย์ศิริลักษณ์ได้ชี้แจงว่าเป็นการร่วมกันคิดนโยบายกับอาจารย์พิภพ และตัวของอาจารย์พิภพเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ถึงวันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า อาจารย์ศิริลักษณ์โรจนกิจอำนวย จะดำรงอยู่ในตำแหน่งคณบดีไปอีกอย่างน้อย 3 ปี สิ่งที่พอจะแก้ไขได้ในตอนนี้ คือการสรรหาในอนาคต ซึ่งอาจารย์รุตพนมยงค์หนึ่งในกรรมการสรรหาได้ให้ความเห็นว่า ควรจะให้สภามหาวิทยาลัย
ครับแต่บังเอิญผมเป็นคนที่อาจจะไม่มีความทะเยอทะยานหรือใฝ่ฝัน
แต่งตั้งคณบดีไปเลย ซึ่งจะสามารถขจัดหลาย
ได้
ๆ ปัญหาที่มีอยู่ในตอนนี้ได้
ตำแหน่งทางด้านบริหารคือมันเป็นอะไรครับตำแหน่งที่ขอร้องผมมองความเห็นอย่างนี้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยระบบการสรรหาควรจะยกเลิกนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อมหาวิทยาลัย ท่านอธิการหรือสภามหาวิทยาลัยอยากจะ กำหนดว่าใครมาเป็นคณบดีคณะพาณิชย์ผมว่าตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของอะไรครับของกลไกในการทำงาน เพราะว่าถ้าผมมองกันดูดีๆการสรรหา ถูกครับไม่ใช่การเลือกตั้ง แต่มันสร้างความหวังให้กับคน ซึ่งเวลามันสร้างความหวังแล้วมันการแข่งขันกันมันก็เลยจะสร้างความแตกแยก และเมื่อมีความแตกแยกต่อไปไม่ว่าใครจะมานั่งเป็นนะครับคนที่ได้รับการสรรหาก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรได้รับความสะดวกสบายนะครับในการทำงานจริงๆต่อไปก็ยกเลิกดีกว่า ยกเลิกดีกว่าในเรื่องของกระบวนการสรรหาแล้วก็ แต่งตั้งมาเลยอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้คนใน ที่เป็นประชาคมในคณะเนี่ยเขาก็จะได้แบบไม่ต้องมานั่งคิดและพะวงในเรื่องนี้และทุกคนก็จะได้ทำงานกันในส่วนของตัวเองแทนที่จะต้องแบบมาเลือกข้างว่าคนนู้นเป็นพวกคนนี้และสุดท้ายมันก็ไม่ดีสำหรับคณะคณะก็ไม่สามารถเดินได้
ผลกระทบโดยตรงจากการเลือกคณบดีคนใหม่ในครั้งนี้ คือเรื่องของการบริหารจัดการคณะ เพื่อรักษามาตรฐานให้อยู่ในระดับสูงไปได้อีก 3 ปีหลังจากนี้ แต่อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือภาพที่ประชาคมธรรมศาสตร์ ทั้งนักศึกษาและอาจารย์ มองเข้ามาที่ผู้บริหาร และตั้งคำถามถึงธรรมาภิบาล จากผู้ที่ควรจะเป็นแบบอย่างของนักศึกษา จากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยถามง่ายๆเลยครับ อาจารย์เป็นห่วงอะไรที่สุดครับ
ห่วงเรื่องธรรมาภิบาล
ครับ
ค่ะห่วงเรื่อง ค่ะคือการทำงานที่ดีอ่ะ คล้ายๆกับว่ามันต้องเกิดความร่วมมือร่วมใจกันค่ะมันต้องเห็นไปในทางเดียวกันเกิดความสามัคคีอย่าแตกแยกค่ะเราเห็นต่างกันได้ค่ะเราคิดต่างได้แต่เราอย่าแตกแยกกันค่ะ ตรงนั้นนะคะคือเรื่องที่อยากให้มหาลัยธรรมศาสตร์ของเราเนี่ยดำรงไว้แล้วทำอย่างไรคือครูอยากเห็นธรรมศาสตร์รักกันถ้าว่ากันแล้วค่ะ
ที่ผมได้เรียนมาทุกวิชาทุกวิชาที่เรียนมาตลอด 4 ปีนะครับ ความซื่อสัตย์ของเราเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่ง คุณธรรมจริยธรรม ทุกวิชาจะมีเรื่อง ethic มาตลอด แต่เมื่อคนที่เป็นผู้นำหรือว่าตัวแทน เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าทุกบริษัทเนี่ยผู้บริหารก็คือตัวแทน ในที่นี้ก็คือผู้บริหารคือคณบดีเนี่ย ไม่สะอาดมาอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ว่าเขาไม่สะอาดนะแต่ไม่ได้เคลียร์ตัวเองมาแล้วกัน มันก็เลยทำให้อาจารย์ซึ่งเป็นผู้ตามเขาหรือลูกน้องในบังคับบัญชาเนี่ย เขาก็คง ไม่กล้าหรอกครับ ตัวผมเองก็ยังไม่กล้าที่จะพาวขนาดนั้น
แม้ว่ากระบวนการการสรรหาคณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีครั้งนี้จะถูกต้องตามกฎและระเบียบที่ได้วางเอาไว้ แต่ข่าวในด้านลบและคำครหาที่มี ก็สะท้อนให้เห็นถึงมาตรฐานทางจริยธรรม ที่สังคมได้คาดหวังเอาไว้ จากสถาบันการศึกษาชั้นนำอย่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ นพจักร อัตนนท์ Nation X Files รายงาน
จากข่าวคราวความวุ่นวายอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นในคณะนะคะสุดท้ายแล้วกระบวนการสิ้นสุดลงโดยมีอาจารย์ศิริลักษณ์โรจนกิจอำนวยเป็นคณบดีท่านใหม่และจะอยู่ในตำแหน่งต่อไปอีกถึง3ปีด้วยกันค่ะแต่คนต่อไปที่จะต่อจากอาจารย์ศิริลักษณ์อาจต้องเผชิญคำถามไม่แพ้กับตอนนี้เช่นเดียวกันว่ากระบวนการสรรหาคณบดีนั้นเป็นไปอย่างโปร่งใสเชื่อถือได้และไร้ข้อกังขาหรือเปล่าค่ะ